หลังจากที่ไปเยี่ยมบ้านกันมานะสดนะ
ครับผม
สบายๆนะครับเบรกนี้เนี่ยอาจจะต้องคุย
ฮะ
เรื่องหนักๆหน่อย
ได้ครับ
แต่ว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วไม่รู้จะหนักอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็
ครับครับ ฮะ
ความรู้สึกในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
เอาเข้าจริงก่อนหน้านี้เคยไปมา2ครั้งแล้ว
สองครับ
ใช่ไหมฮะ2012
กับ 2016
แล้วก็ 2016
ครับ
เอาตั้งแต่ครั้งแรกก่อน 2012 ตอนนั้นเท่าไหร่
อายุ
อายุเท่าไหร่
ประมาณ27ครับ
27 ก็กำลัง
ครับ ก็กำลัง
ร่างกายกำลังดี
พีคกำลังจะแต่ว่ายังอ่อนประสบการณ์เพราะว่าผมเข้ามายังประสบการณ์มวยสากลสมัครเล่นยังน้อยอยู่ผมชกตอนนั้นรุ่น52กิโลกรัมรุ่นฟลายเวทครับ
น้ำหนัก ฟลายเวท
52ครับผม
โอเคไปถึงที่ลอนดอนอะยังไงต่อ
ครับ มันเป็นเหมือนกับน้องใหม่ในโอลิมปิก ผมโหตื่นเต้นมากไฟต์แรกนี่โอ้โหสนามเราไปแข่งเนี่ยเป็นซีเกมหรือเอเชียนเกมก็เป็นแค่แบบเวทีเล็กๆนิดๆหน่อยๆคน
ยิมเนเซียม ว่างั้น ง่ายๆ
200 300 คนแต่ที่โอลิมปิกมีโหคนเป็นพันเป็นหมื่นด้วยความที่เราไม่ได้คิดอะไร มันก็เลยแบบเหมือนทำออกมาได้ดีเพราะว่าผมต่อยกับ ตุรกี
นัดแรกรอบแรก
ไฟต์แรกต่อยใช่ต่อยกับตุรกีพี่สมรักก็มาดูแล้วก็แบบเหมือนเป็นผู้บรรยายผมออกมาดูข่าวโอ้โห
อ๋อ
ฉัตรชัยนี่ตี ทีเด็ดเลยตัวนี้โอ้ ผม
<laughs>
โอ้โหนี่
ลอง
ต้องอย่างนู้นอย่างนี้
นึกภาพแล้วก็เสียงของพี่สมรักนะครับ
พี่ใช่ครับโอ้โหฟอร์มแบบนี้นะอย่างเงี้ย ผม
<laughs>
ครับแต่ว่าพอรอบชนะตุรกีเสร็จปุ๊บรอบต่อไปไปเจอคิวบา
ครับ โอ้โหของหนักของจริง
โอ้โห ของจริงเลยตัวนี้แล้วก็แพ้คิวบา
จนกระทั่งมาถึง 2016 ริโอ
ครับผม ฮะ
จากอายุ 27 มาเป็น 31 คือถือว่าพีคแล้ว
ครับ 31ใช่ กำ ลังใช่ครับ
กำลังแบบ
พีคเลยครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมต้องมีเหรียญผมไม่ได้มองถึงว่าต้องเหรียญทองอะไรนะแต่อย่างน้อยๆผมต้องมีเหรียญจะมีแชมป์โลกคือไอร์แลนด์อยู่ชายเดียวกับผมนะถ้าผมชนะรัสเซียผมจะไปเจอเขาเขาก็จะมองว่าผมอาจจะแพ้แต่ผมในใจผมคิดนะ ยังไงผมก็ชนะไอร์แลนด์ตัวนี้ผมมองใช่
มองข้ามช็อตไปแล้ว
ผมมองไปเลยว่าถึงเขาเป็นแชมป์โลกก็จริงแต่ผมว่าผมสู้ได้
เดินทางไปพกความมั่นใจเต็มกระเป๋าไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นนะฮะต่อให้ทุกคนคาดหวังสูงเลยก็ตามแต่
ครับ ใช่ ครับ ฮะ ครับ
ไปถึงปั้ง รอบแรกแมตช์แรกเป็นไงฮะ
แมตช์แรกนี่ต่อยกับอังกฤษผมรู้แล้วเขาต่อยมวยยังไงทรงไหน แล้วเราเคยลงนวมด้วยกันมาเราก็รู้ว่า ไม่น่าเกิน
ความสามารถเรา
ความสามารถใช่ครับตอนกรรมการเรียกไปยืนมองเนี่ยผมรู้แล้วว่าเขาเครียดเขาก็เหมือนกับ
วันๆเราอยู่เหมือนกัน
ใช่เขาก็คิดมากเพราะคือคนมวยเนี่ยถ้าเราได้ซ้อมด้วยกันได้ เห็นฟอร์มกันเนี่ย มันจะรู้ว่าเป็นยังไงเพราะตอนลงนวมด้วยกันเนี่ยเขาก็สู้ผมไม่ได้แววตาเขารู้เลยว่าเขาคิดมากใช่ครับ
กังวลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งออกมาก็
ก็
เป็นไปตามนั้น
ใช่ครับเป็นไปตามอย่างที่คิด
โอเครอบสองอาจจะต้องเจอกับนักมวยชาวรัสเซียคนนี้
ครับ
ตอนนั้นสดคิดว่าไง
ผมคิดว่าผมสู้ได้ เพราะว่าตอนพอผมชนะเสร็จลงมาเสร็จเขาต้อง
ต่อคู่เรา
ต่อยใช่ผมก็ไปยืนดูฟอร์มการชกของเขา
อ๋อเช็คด้วย
ไปดูยืนดูแล้วเขาเป็นคนเป็นมวย fighter แต่ว่าช้า ออกหมัดช้ากว่าเราแล้วก็ค่อยๆเดินไม่ใช่ว่าเดินแบบ fighter บู๊อัดใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นผมก็ดูว่าโอเคก็ดูยกหนึ่งก็รู้แล้วว่าพอทรงไหนยกหนึ่งมาก็ชกตามสไตล์เหมือนแล้วก็เหมือนกันที่เราคิดไว้เพราะก่อนนอนเนี่ยผมก็ได้จินตภาพอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้จะต่อยยังไงอะไรยังไง
แบบบูขนาดนั้น ไม่ได้รวดเร็ว
ผมต่อยใบหน้าต่อยลำตัวเขาจุกเขาอะไรเขาผมรู้หมดคือตอนนั้นมันมองเห็นทุกอย่างหมดเลยครับ
ตึ้งตึ้ง
ยกสองก็ต่อยไปต่อยมาเขาเริ่มมีแผลแตก
เขาแตกด้วย
ใช่เขาแตกมาจาก ไฟที่แรกไฟแรกแล้ว
ครับ
แล้วผมก็มาย้ำเขาแตกแล้วก็ต่อยเขาแตกอีกตรงหัวเขาแตกตรงคิ้วกับตรงหัวถ้าจำไม่ผิด
เพิ่มแผลเขาอีก
ใช่ก็ต่อยก็ยังดูโอเคยกนี้ก็น่าจะเป็นของเราอีก ฮะ แล้วก็ยก3ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย3ยกเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าเขาคะแนนเป็นรองเขาก็
เขาก็พยายาม
ใช่เขาก็พยายาม
อ่าฮะ
เดินพยายามที่แบบเขาทำให้เหมือนให้เขาดูพอที่จะไอ้นี่กับเราได้
จบยก3ก็ยังมั่นใจ
จบยก มั่นใจครับเดินเข้ามุมผมชูกำปั้นอย่างนี้เลยถ้ามีเทปไปดูได้เลยผมดี
มั่นใจมาก
มั่นใจแล้วก็เดินเข้าที่มุม
ตอนเข้ามุมโค้ช3คนกับเราคุยไง
ใช่ ทุกคนดีใจผมบอกพี่แท็กผ่านนะพี่แท็กโอ้โหยังไงก็ผ่าน
สบาย <laughs>
<laughs> ผมยังจำแบบ
จำได้เลย feeling ตอนนั้นจำได้เลย
ใช่จำได้เลย ใช่โอ้โหผ่านนะพี่แขกผ่านยังไงก็ผ่านผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดตาให้มันคือกูชูมือเนี่ยกูหล่ออะ
มี สง่าราศีหน่อยเว้ยมา
<laughs> โอ้โห
กองจับแน่ๆโค้ชอัพแน่ๆ
ใช่ครับโอ้แล้วฮะ
ไป เดินกรรมการเรียกไป
ใช่
แล้วยังไงครับ
ก็ ที่บราซิลเนี่ยเขาจะพูดภาษา น่าจะเป็นโปรตุเกสหรือ
โปรตุเกส
แล้วผมก็มันจะมีไอ้คำเนี้ยมันจะเป็นน้ำเงิน
อืม
ซึ่งผมมาอยู่แดง
อืม
แล้วเขาก็พูดก่อนที่เขาจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะพูดไอ้คำพวกเนี้ย
อืม
มันเหมือนอาซูหรืออะไรนี่แหละ
อ่าฮะ
ผมบอกเฮ้ยทำไมน้ำเงินวะ
อ่า
สักพักหนึ่งเขาก็ประกาศ
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
ว่า blue
Blue Corner โอ้โหผมทำอย่างนี้เลย
คือถ้าเป็นฟุตบอลก็อาจารย์อะไร
ใช่อาจารย์ไม่ฟาวเหรอ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
Dividida no canto azul. In the blue corner. Representando a Federação da Rússia, Vladimir Nikitin.
ฝันสลายอะพี่เหมือนไอ้เขาเรียกแก้วใบหนึ่งที่มันแตก
โลกมันแตก ต่อหน้าเลย
เพียงโอ้โห แล้วผมแบบ อะไรของกูเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เดินมากอดกันตอนที่เขาชูมือเขาพูดกับผมเลยนะครับ
อืม
I know you win เขาพูดแบบนี้ ช็อกจริงๆใช่
ช็อกแล้วมันวิ่งไปเลยแบบทำอะไรไม่ถูก
แล้วคนในสนามอ่ะเขาก็ ปรบมือให้ผมแล้วผมก็เดินไปขอบคุณเขา ผู้สื่อข่าวทุกคนอ่ะเขาถามว่า เอายังไงต่อผมคิดอะไรไม่ออกตอนเนี้ย
อืม
ผมช็อก ก็โทรหาทุกคนนะครับที่วันนั้นนี่ แทบไม่ได้นอนพี่ไม่ได้นอนเลย
อืม
มันคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆ จนเราแบบ <coughs> คิดว่า มึงต้องยอมรับความจริงให้ได้คุณสมชายพูลสวัสดิ์ตอนนั้นเป็นประธานเทคนิค
ครับ
ก็พานักกีฬาไปช้อปปิ้งไปเดินซื้อของ แล้วท่านก็นั่งคนเดียวผมก็เลยเดินไปก็ไปบอกว่า นายครับ ผมพอแล้วนะครับผมว่าผมพอแล้ว
มันเจ็บจนแบบว่ามันลุกไม่ไหวแล้วตอนนั้นไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวจริงๆพี่ ครับ
ไปบอกกับนายเลยว่าผมขอหยุด
ใช่ครับ
ก่อนที่จะกลับมาที่บ้านเราด้วยซ้ำไป
ก่อนใช่
นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยคุณสมชายเขาบอก อย่าเพิ่ง เดี๋ยวคนไทยก็ลืม เดี๋ยวเราก็ลืมเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
สู้ไปด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปยอมแพ้
อืม อืม
กลับมาบ้านเราเจอครอบครัวเจอคนไทย ให้กำลังใจเยอะมาก
อืม
จนทำให้ผมเนี่ยกลับมา บางทีผมประสบความสำเร็จได้เหรียญทองซีเกมอะไรมาบางคนจะชอบมักถามเฮ้ย เขาได้อัดฉีดเท่าไหร่อย่างโน้นนี้
อ่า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 
แต่มีป้าคนนี้ผมยังจำอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับเดินมาเป็นไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนไหม
เออ โอ้ แทบร้องนะ
ใช่
อืม กว่าปีถัดมาเป็นซีเกม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นเป็นไงฮะซีเกม
ซีเกมได้เหรียญทองครับ
พอมันกลับมาตอนนั้นความมั่นใจเริ่มมาแล้ว
ใช่มัน มีความ มั่นใจมากขึ้นมันก็เลยกลับมา
อืม
เริ่มเก็บ
ยังพอไหวเว้ย
ใช่
อืม
<laughs> พอต่อยซีเกมเสร็จเหมือนที่คุยกันไว้ว่าจะพอ
เออ เออ
นายบอกเฮ้ยถ้าไหวก็เนี่ยปีหน้าเอเชียนเกม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้ว <laughs>
ใช่ครับเองป้าเดี๋ยวปีหน้าอ่ะ
เป็นไงต่อ
โอเคแล้วแกก็พูดคือนายสมใช่
กล่อมไปเรื่อยๆ
จนกระทั่งมาอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
<laughs> สุดท้ายรู้ตัวอีกทีอ้าวได้ตั๋วไปกรุงโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ครับจนท่านก็เลยแบบว่าเนี่ย เรานะในเมื่อเรายังไหวต่อยให้อีกปีนึงต่อย เพื่อให้คนไทยช่วยให้ สร้างชื่อเสียง
สร้างความสุขให้คนไทยหน่อย
อีกปีนึงไป ก็ครับผม
พอมาถึงตอนที่รอบคัดเลือกอ่ะ
ครับ
มันต้องผ่านด่านยังไงบ้างครับสดก่อนที่เราจะได้ตั๋วรอบสุดท้ายครั้งนี้
ผมเป็นอันดับ2ของเอเชีย
อือฮึ
เป็นมือวางอยู่ล่างสุด
ครับ
ใส่ชุดน้ำเงินทั้งทัวร์นาเมนต์คือจับฉลากออกมาเนี่ยผมรู้เลยยังไงผมก็ได้ไปครั้งนี้
อืมอืม
ได้ไปแน่นอนครับเพราะมั่นใจ
มั่นใจอีกแล้ว
<laughs> ทีนี้
<laughs> อ่า
เพราะว่าผมได้บายรอบแรกเพราะไปเป็นมือวาง
โอเค
รอบ2ก็ต้องเจอคู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับ ญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ชนะญี่ปุ่นมาแล้วเราก็ชนะฟิลิปปินส์ที่ซีเกมที่บ้านเขามา
รู้มืออยู่แล้ว
ใช่ต่อยกันมา
สบายสบาย
4-5 ครั้ง
โอเค
เราชนะหมด
อ่า
ฟิลิปปินส์เสร็จผมก็ชนะ ทีนี้ ต้อง รอคู่ระหว่างเวียดนามกับออสเตรเลีย
ครับ
เวียดนามชนะออสเตรเลียเข้ามาเจอผม ผมก็คิดยังไงก็สู้ผมไม่ได้เพราะว่าเขามาซ้อมที่บ้านเราไปต่อยซีเกมก็ต่อยด้วยกันรอบชิง
อ่า อ่า
มาซ้อมมารวมๆด้วยกันเขาสู้ผมไม่ได้
อืมอืม
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นในยกหนึ่งเนี่ยพอ ผมต่อยไม่ถึง30วิครับ3หรือ45วิ ผมโดนเขาฮุกแล้วมันโดนท้ายทอยผม
อืม
ปุ๊บแล้วผมก็ล้มแล้วมันเมา มันโดนท้ายทอยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นภาษา
อ่า จุดโฟกัสพอดีเข้าปั้งพอดี
ใช่ปั้งมันเมาผมเมา
อ่า
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาผมก็ยืนเซแล้วแบบกรรมการ ให้ชกต่อ
อืม
ผมก็ต่อยไปเขาฮุกมาเหมือนเดิมแต่ทีนี้มันไม่โดนมันโดนแบบถัก
อืม อืม อืม
แต่ขาผมมันสะดุดแล้วผมล้มพอเขานับปุ๊บผมก็ยืนเฉยครับ
อ่า
คือผมไม่ได้เป็นอะไรผมก็ยืน
อ่า อ่ามา
ได้ครับ
อ่า
สักพักเขานับถึง8ปุ๊บเขาทำอย่างนี้ผมเอ้า
<laughs>
โอ้โหตายเลย
เออ
เพราะว่าวันนั้นถ้าชนะก็ได้ไปโอลิมปิกเลย
อ่าโอเค
ไอ้เวียดนามวิ่ง
รอบเวทีเลย
รอบเวที3รอบ <laughs> ผมเลยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยทุกคนก็รออยู่ที่หน้าล็อบบี้หมดเลยถามอย่างเดียวเลยได้ต่อยต่อไหม
อืม อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ผมก็เลยว่าได้ครับเพราะว่าอีกวันหนึ่งมาแล้วก็มาชิงตั๋ว
ได้โอเค
ใบที่6
ครับ
กับ เกาหลีใต้แล้วเขาชนะมองโกเลียนี่ได้เหรียญทองแดง
อ่า
ชิงแชมป์โลกมาด้วย
อืม เอ้า
โอ้โห
เจอมวยวัดเข้าไปไปไม่เป็น
เจอมวยเจอโอ้โหแล้วมันบูแหลกมากตัวนี้
อ่ามันตื้ออ่า
ไอ้นั่นใช่มันตื้อ
อืมอืม
ผมก็นั่งดูอยู่แล้วเห็นทรงมวยเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
ผมก็เหมือนเดิมต่อยแบบนี้แหละครับคนมวยอย่างนี้ยังไงอะไรยังไงคือคิดไว้แล้ว
อ่า ประมวลผลแล้วว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจอประมาณนี้
ใช่น่าจะผ่าน ใช่ครับ
โอเคมันบู๊ก็จริงมันตื้อแต่ว่ามันน่าจะรับมือได้
ครับมัน ได้ครับ
เอาได้อยู่
ครับ
โอเคสุดท้ายก็
ก็ผ่านใช่
สำเร็จ นะ
ดีใจมากครับผมแล้วชู3นิ้วเลยครับโอลิมปิกครั้งที่ 3
ครั้งที่สามด้วยมา
ใช่ครับ ไอ้ได้ไปโอลิมปิก3ครั้งเนี่ยผมว่ามันถือว่าสำหรับมวยนะครับ
อืม
ถือว่ายากอยู่นะแล้วผมต่อยตั้งแต่52แล้วก็มา56
เจ๋งเจ๋งมาก อืม
เนี่ยมา57โอ้โหขึ้นมาเรื่อย
<laughs> เอานะตามวัย
ครับครับผม
ตามวัยเดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเฮ้ยการลงซ้อมจริงๆมันเป็นยังไงกฎกติกาการนับคะแนนเดี๋ยวต้องให้สดให้ความรู้กับคุณผู้ชมบ้างนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าพอมีเวลาเดี๋ยวจับพี่ซ้อมนิดหนึ่งด้วยกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ
ได้ ฮะ ครับผม ครับ ได้ครับ ครับผมยินดีครับ ได้เลยครับผม
อ่า
ครับผมประมาณนี้ครับ <laughs> โอ้ถูกต้องครับนี่
อืมเฮ้ยเอาเว้ย
เฮ้ย 81 โลขาดครับทีมชาติไทย
<laughs> เขาซ้ายก็เขาซ้ายวะ อ่า
<laughs> โอ้โห